อ่ะเด็กๆค่ะ
อ่ะเด็กๆค่ะ
โอเคนะคะมาต่อกันเลยค่ะอ่าพอดีขัด
โอเคนะคะมาต่อกันเลยค่ะ มีขัด
ติดขัดนิดหน่อยนะคะ
ขัดนิดหน่อยนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
อ่า
อ่า
เมื่อกี้เสร็จคำว่าฉี่ไปแล้วใช่ไหมคะ
เมื่อกี้เสร็จคำว่าฉี่ไปแล้วใช่ไหมคะ
งั้นเรามาดูคำต่อไปค่ะนี่ก็คือคำว่าเหมยนะคะเหมย
งั้นเรามาดูคำต่อไปค่ะนี่ก็คือคำว่าเหมยนะคะ เหมย
เด็กๆก็คัด
เด็กๆก็คัด
สองรอบเหมือนเดิมค่ะทุกตัวอย่าลืมนะคะคัดมาสองรอบคือสองครั้งอะค่ะ
สองรอบเหมือนเดิมค่ะทุกตัวอย่าลืมนะคะ คัดมาสองรอบคือสองครั้งอะค่ะ
คัดสองครั้งครั้งแรกเสร็จนะคะก็คือครั้งแรกเสร็จก็
คัดสองครั้งครั้งแรกเสร็จนะคะก็คือครั้งแรกเสร็จก็
ตบท้ายด้วย
ท้ายด้วย
คำอ่านพินอินนะคะเหมยเด็กๆก็ไปหามาได้เลยเด็กๆจากในหน้าไหนหน้าสี่สิบเก้านะคะ
คำอ่านพินอินนะคะ เหมย เด็กๆก็ไปหามาได้เลยเด็กๆจากในหน้าไหน สี่สิบเก้านะคะ
โม
โม
เอ๋ย
เอ๋ย
เหมย
เหมย
นะคะเหมย
นะคะเหมย
นะคะ แล้วก็เสร็จบรรทัดแรกก็เขียนบรรทัดที่สองเลยโอเคอันนี้ก็คือคำที่
นะคะแล้วก็เสร็จบรรทัดแรกก็เขียนบรรทัดที่สองเลย โอเค อันนี้ก็คือ คำที่
สี่นะคะตีซื่อเกอนะคะคำที่สี่ตีซื่อถีแล้วนะคะ
สี่นะคะตีซื่อเกอนะคะคำที่สี่ตีซื่อถีแล้วนะคะ
ต่อไปค่ะถัดจากคำว่าเหมยก็จะเป็นคำนี้เลยค่ะเด็กๆถัดจากคำว่าเหมยนะคะสองรอบแล้วเด็กๆเขียนเสร็จแล้ว
ต่อไปค่ะ ถัดจากคำว่าเหมยก็จะเป็นคำนี้เลยค่ะเด็กๆถัดจากคำว่าเหมยนะคะสองรอบแล้วเด็กๆเขียนเสร็จแล้ว
ก็ไปต่อด้วยคำว่าที่คำว่ากวานนะคะ
ก็ ไปต่อด้วยคำว่าที่คำว่า กวานนะคะ
คำว่ากวานเด็กๆก็เริ่มเขียนเลยค่ะตั้งแต่ตัวเตียนเตียนซ้ายเตียนขวาเหิงสั้นเหิงยาว
คำว่ากวานเด็กๆก็เริ่มเขียนเลยค่ะ ตั้งแต่ตัวเตียน เตียนซ้ายเตียนขวาเหิงสั้นเหิงยาว
เพ แล้วก็หน้านะคะจบท้ายด้วยคำว่าหน้าเสร็จแล้วเปียว่างเลยค่ะห้ามลืมพินอินนะคะเขียนลงไปด้วยค่ะ
เพ หน้านะคะจบท้ายด้วยคำว่าหน้าเสร็จแล้วเปียว่างเลยค่ะห้ามลืมพินอินนะคะเขียนลงไปด้วยค่ะ
เกอ
เก
อู
อู
อัน
อัน
กวานนะคะ
กวานนะคะ
กวานมาจากคำว่า 没关系นะคะอันนี้ถึงคำว่ากวานแล้วนะคะ
กวานมาจากคำว่า 没关系นะคะ อันนี้ถึงคำว่ากวานแล้วนะคะก็ก็ห้าคำแล้วค่ะเด็กๆสองรอบนะอย่าลืมเขียนสองรอบ
ก็ก็ห้าคำแล้วค่ะเด็กๆสองรอบนะอย่าลืมเขียนสองรอบ ต่อไปนะคะ
ต่อไปนะคะ
ถัดจากคำว่ากวานก็จะเป็นคำว่า
ถัดจากคำว่ากวานก็จะเป็นคำว่า
สี
สี
สีนะคะคำว่าสีเด็กๆมาดูนะคะเขียนเขียนคำว่าสีเสร็จแล้วเปียว่างค่ะเปียว่างอะไร
สีนะคะคำว่าสี เด็กๆมาดูนะคะเขียนเขียนคำว่าสีเสร็จแล้วเปียว่างค่ะ เปียว่างอะไร
เปียว่างพินยินห้ามลืมพินอินค่ะ
เปียว่างพินยินห้ามลืมพินอินค่ะ
สีเขียนยังไงซี
สีเขียนยังไง C
อี
E
สี
สี
没关系นะคะ
没关系
สองรอบ
นะคะสองรอบสองครั้งเขียนให้เรียบร้อย
สองครั้งเขียนให้เรียบร้อย ลงสมุดให้เรียบร้อยเลย
ลงสมุดให้เรียบร้อยเลย
ถัดไปนะคะ
ถัดไปนะคะ
ถัดไปจะเป็นคำว่า
ถัดไปจะเป็นคำว่า
จั่ว
จั่ว
จั่วนะคะจั่วหาดูซิหน้าสี่สิบเก้าจั่วคือคำไหนเราซื้อยังเราซื้อไม่ได้ให้นักเรียนเขียนทุกคำนะคะจะให้เขียนแค่บางคำเด็กๆก็กระจายลำดับขีดคำว่าจั่วมาเลยค่ะแล้ว
จั่ว จั่วหาดูซิหน้าสี่สิบเก้าจั่วคือคำไหนเราซื้อยังเราซื้อไม่ได้ให้นักเรียนเขียนทุกคำนะคะจะให้เขียนแค่บางคำ เด็กๆก็กระจายลำดับขีดคำว่าจั่วมาเลยค่ะ แล้ว
สุดท้ายเลยขั้นตอนสุดท้ายก็ห้ามลืม
สุดท้ายเลยขั้นตอนสุดท้ายก็ห้ามลืม
คำอ่านนะคะ
คำอ่านนะคะใส่คำอ่านไปด้วยทุกบรรทัดต้องมีคำอ่านที่ตัวสุดท้ายนั่นก็คือที่ตัว
ใส่คำอ่านไปด้วยทุกบรรทัดต้องมีคำอ่านที่ตัวสุดท้ายนั่นก็คือที่ตัว ที่เราเขียน
ที่เราเขียน
ตัวสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจั่ว
ตัวสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจั่ว
นะคะมาจากคำว่าจั่วเย่
นะคะมาจากคำว่าจั่วเย่
ซึ่งแปลว่าการบ้านนั่นเองเด็กๆต่อไปเลยค่ะเสร็จคำว่าจั่วแล้วสองรอบนักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะ
ซึ่งแปลว่าการบ้านนั่นเองเด็กๆต่อไปเลยค่ะเสร็จคำว่าจั่วแล้วสองรอบนักเรียนเขียนเสร็จแล้วน
อ่าเขียนเสร็จแล้วก็
อ่าเขียนเสร็จแล้วก็
ไปต่อเลยนะคะ
ไปต่อเลยนะคะด้วยคำว่าเย่
ด้วยคำว่าเย่อ่าคำว่าเย่นะคะก็คือมาจากคำว่าจ้วยเย่นั่นเองจ้วยเย่การบ้านนะคะนักเรียนก็เขียนเขียนไปนะคะ
คำว่าเย่นะคะก็คือมาจากคำว่าช่วยเย่นั่นเองช่วยเย่การบ้านนะคะนักเรียนก็เขียนเขียนไปนะคะ
แล้วปิดท้ายด้วยคำอ่านพินอินค่ะ e a เย่จัวเย่อ่าเสร็จแล้วนะคะสองรอบเด็กๆสองรอบเสร็จแล้วไปต่อค่ะมีอีกนะคะเมื่อกี้ไปกี่คำแล้วเจ็ดแปดแล้วเหลืออีกสองคำนะคะอีกสองคำก็คือคำว่า
แล้วปิดท้ายด้วยคำอ่านพินอิน ค่ะ เอเย่ตัวเย่ เสร็จแล้วนะคะสองรอบเด็กๆสองรอบเสร็จแล้วไปต่อค่ะ อีกนะคะเมื่อกี้ไปกี่คำแล้วแปดแล้วเหลืออีกสองคำนะคะ อีกสองคำก็คือคำว่า
how นั่นเองกับคำว่าหมานะคะ
how นั่นเองกับคำว่า
เรามาดูคำว่า how ก่อนนะคะ
เรามาดูคำว่า how ก่อนนะคะ
เด็กๆก็เขียนกระจายลำดับขีดไปเลยนะคะ
เด็กๆก็เขียนกระจายลำดับขีดไปเลยนะคะ
ตาม
ตาม
ตามลำดับขั้นตอนนะคะ
อ่าตามลำดับขั้นตอนนะคะ
ที่
ที่
เราซื้อโชว์ในสไลด์นี้เลยนะคะ
อ่าเราโชว์ในสไลด์นี้เลยนะคะ
เขียนเพิ่มขีดไปเรื่อยๆทีละช่องทีละช่องนะคะ
เขียนเพิ่มขีดไปเรื่อยๆทีละช่องทีละช่องนะคะ
จนถึงขีดขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็เขียน
จนถึงขีดขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็เขียน
คำอ่านพินอินไปเลยค่ะ how นะคะ how h
คำอ่านพินอินไปเลยค่ะ how นะ คะ how เออ how how
how how โอเคไหมคะ
โอเคไหมคะ
h how how ต่อไปค่ะเสร็จแล้วนะคะ
เออ how how ต่อไปค่ะเสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วก็
เสร็จแล้วก็
เขียนให้ครบสองบรรทัดนะคะเขียนครบสองบรรทัดแล้วก็ไปดูตัวสุดท้ายกันเลยดีกว่านะคะเด็กๆตัวสุดท้ายของเราก็คือ
เขียนให้ครบสองบรรทัดนะคะเขียนครบสองบรรทัดแล้วก็ไปดูตัวสุดท้ายกันเลยดีกว่านะคะเด็กๆตัวสุดท้ายของเราก็คือ
คำว่าหมานั่นเอง 号码ที่แปลว่าเบอร์หรือหมายเลขโทรศัพท์นั่นเองนะคะ
คำว่าหมานั่นเอง ที่แปลว่าเบอร์หรือหมายเลขโทรศัพท์นั่นเองนะคะ
มาเด็กๆก็กระจายลำดับขีดมาเรื่อยๆเลย
มาเด็กๆก็กระจายลำดับขีดมาเรื่อยๆเลยกระจายลำดับขีดมาเรื่อยๆจนถึงคำสุดท้ายก็
กระจายลำดับขีดมาเรื่อยๆจนถึงคำสุดท้ายก็เปียวว่างเสียพินอิน
เดี๋ยวว่างเสียพินอิน
ห้ามลืมเขียนพินอินนะคะก็นักเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ห้ามลืมเขียนพินอินนะคะ ก็นักเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้
อันนี้ก็คือคำสุดท้ายก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ
สุดท้ายก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะจบปิดสมุดนะคะเตรียมส่ง
จบปิดสมุดนะคะ เตรียมส่ง ได้เลย ไม่ต้องถ่ายรูปส่งอะไรใด
ได้เลยไม่ต้องถ่ายรูปส่งอะไรใด
ๆทั้งสิ้นนะคะเดี๋ยวคาบหน้าเราซื้อมาเช็คเอง
ๆทั้งสิ้นนะคะเดี๋ยวภาพหน้าเราจะมาเช็คเอง
นะคะใครไม่เสร็จจะไม่ให้ออกจากห้องนะคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะเราซื้อก็ฝากไว้
นะคะใครไม่เสร็จจะไม่ให้ออกจากห้องนะคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ฝากไว้
แค่นี้นะคะก็แค่สิบคำนี้
อ่าแค่นี้นะคะก็แค่สิบคำนี้
เด็กๆก็ทำเลยนะคะ
เด็กๆก็ทำเลยนะคะ
ในคาบเราซื้อ
ในคาบเราซื้อ
ทำเลยนะคะทำเลย
ทำเลยนะคะทำเลย
เด็กๆก็ทำไปได้เลย
เด็กๆก็ทำไปได้เลย
โอเคนะคะ
โอเคนะคะ
อ่าอันนี้ก็จะมี
อ่าอันนี้ก็จะมี
แค่นี้นะคะวันนี้ฝากนักเรียนทำงานของเราซื้อให้เรียบร้อยภายในคาบด้วยนะคะทำให้เสร็จภายในคาบเด็กๆจะได้ไม่มีงานค้าง
แค่นี้นะคะ วันนี้ฝากนักเรียน ทำงานของเราซื้อให้เรียบร้อยภายในคาบด้วยนะคะ ทำให้เสร็จภายในคาบเด็กๆจะได้ไม่มีงานค้าง
อ่าวันนี้เราซื้อฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะที่ตั้งใจฟังและตั้งใจเรียนใจเจียนค่ะ
อ่าวันนี้เราฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจฟังและตั้งใจเรียน ใจเจียนค่ะบ๊ายบายใจเจียน
บ๊ายบายใจเจีย น